คืนแรกในหอพักเก่าแห่งนี้ ห้อง สามศูนย์สาม รู้สึกแปลกๆทันทีที่ย่างก้าวเข้ามา อากาศหนักอึ้งและกลิ่นอับชื้นคลุ้งอยู่ทั่ว มันเป็นหอพักมหาวิทยาลัยที่ดูเหมือนถูกลืมเลือนไปนานแล้ว ฉันวางข้าวของลงอย่างเงียบเชียบ รู้สึกเหมือนมีใครกำลังจับตามองอยู่ตลอดเวลา เมื่อค่ำคืนคืบคลานเข้ามา ความเงียบในห้องเริ่มกลายเป็นความอึดอัด ฉันพยายามข่มตาหลับแต่ทำไม่ได้ ผนังห้องเหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังขูดขีดอยู่เบาๆ แล้วประตูห้องก็ถูกเคาะเบาๆ ฉันลุกขึ้นไปเปิด ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น ความหนาวเย็นจับใจขึ้นมากลางห้อง ทั้งที่ไม่มีเครื่องปรับอากาศ แล้วมีบางอย่างเคลื่อนไหววูบไหวตรงมุมห้อง การเคาะประตูเริ่มถี่ขึ้นและแรงขึ้น เหมือนมีใครบางคนพยายามจะเข้ามา จากนั้นมีใครบางคนกระซิบอยู่ข้างหูอย่างแผ่วเบา ไม่ใช่ถ้อยคำ แต่คือความรู้สึกที่เต็มไปด้วยความหวนไห้และความเศร้าโศกอย่างที่สุด ทันใดนั้น บันทึกเก่าๆเล่มหนึ่งก็ปรากฏขึ้นบนโต๊ะ มันเปิดออกเอง หน้ากระดาษพลิ้วไหวอย่างช้าๆ ราวกับเพิ่งถูกเปิดอ่าน ฉันไม่ได้วางมันไว้ที่นั่น ฉันรู้แล้วว่าไม่ได้อยู่ในห้องนี้คนเดียว อดีตเจ้าของห้องยังคงอยู่ตรงนี้กับฉัน และคืนนี้เพิ่งเริ่มต้นขึ้นเท่านั้น